สวัสดีครับพบกับสยามพิทบูลคลับนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะผมก็เตรียมตัวนะฮะ ต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับผมเจ้ามินาโกะนะครับผมเป็นเพศเมียนะครับ ก็พรุ่งนี้อายุครบสี่เดือนนะครับผม รับน้องหมามานะผมจาก คอกหนึ่งนะผมอยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ เปิดตัวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวจะเตรียม กรงนะครับผมไว้ต้อนรับเขานะครับผมเดี๋ยวทำความสะอาดไปก่อนครับ สำหรับ นี่นะครับผมอยู่ชั่วคราวไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวก็สักพักก็จะ ย้ายนะครับผมเข้าไปบ้านใหม่แล้วนะครับผมทั้งหมดเลยนะครับผมมินิโกะนี้เป็นอ่าบูลลี่นะครับผมเป็นบูลลี่นะครับผมไซส์นะครับผม บูลลี่ exotic นะครับผม เอ็กโซติกบูลลี่ นะครับผมเป็น เป็นบูลลี่ที่เตี้ยๆนะครับผมเคยเห็นไหมครับเป็นบูลลี่ที่เตี้ยๆนะครับผมตัวสั้นๆนะครับผมป้อมๆนะครับผมก็นี้ผมได้รับมาพัฒนานะครับผม รับมาพัฒนานะครับผมเพื่อที่จะต่อยอดนะครับผมไปวันข้างหน้านะครับผมส่วนค่าตัวมินาโกะนะครับผมก็ รวมแล้วนะครับผมหน้ารวมแล้วนะครับผมทั้งหมดนะครับผมรวมกับค่าขนส่งแล้ว ประมาณยี่สิบเอ็ดใบเทานะครับผมยี่สิบเอ็ดใบเทาสำหรับค่าตัวมินาโกะนะครับผมเพื่อที่จะเอามาพัฒนาต่อนะครับผมในในคอกของผมนะครับ มินาโกะนะครับผมก็ นิสัยคร่าวๆนะผมที่ถามเจ้าของเขานะผมตั้งแต่เขาเลี้ยงมานะผมตั้งแต่คลอดแล้วก็จนประมาณสักสองเดือน สามเดือนพอรู้เรื่องก็เป็น นิสัยนะผมร่าเริงนะผมเป็นเป็นหมานิสัยร่าเริงนะครับผมขี้สงสัย นะครับผมเป็นเป็นหมาขี้สงสัยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็เตรียมกรงนะครับผมไว้ให้เขานะผมสำหรับ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรนะผมสั้นๆนะครับผมก็เตรียมตัวไว้ให้กับมินาโกะนะครับผม มินิโกะนี้ผมเป็นคนตั้งเองนะครับผมมินุผมเป็นเป็นคนตั้งเองนะครับผมเป็นชื่อ อ่าเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นนะครับผมเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นนะครับผมแปลว่าสวยนะครับผม <laughs> ไม่รู้จะสวยหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผมพรุ่งนี้นะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับผม อย่าลืมนะครับผมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมฝากกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อ ให้มีแรงนะครับผมทำคลิปแล้วก็แชร์ประสบการณ์ใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดนะครับผมรอมินาโกะนะครับผมรอมินาโกะนะครับผมเป็นบูลลี่ไซส์เล็กนะครับผม เล็กสั้นตันเตี้ยนะครับผมอีกสไตล์หนึ่งนะครับผมของทางคอกของผมนะครับ ก็เพื่อเพื่อรองรับนะครับผมสำหรับพี่ๆน้องๆที่เคยเคยถามมานะครับผมที่เคยถามมานะครับผม ไม่ว่าจะเป็นทาง ทางเฟซทางไลน์นะครับผมก็เนี่ยครับผมต้องรอนะครับผมเดี๋ยวผมพัฒนานะครับผม มีให้ชมกันแน่นอนนะครับผมมีให้ไปป่วนที่บ้านกันแน่นอนนะครับผมสำหรับมินาโกะนะครับผมตัวนี้เพศเมียนะครับผมส่วนพ่อพันธุ์นะครับผมมีอยู่ในดวงใจแล้วนะครับผมมินาโกะก็ สีดำล้วนนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับพรุ่งนี้นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูรูปไปก่อนนะครับผมให้ให้ดูรูปไปก่อนนะครับผม ก็ มาลุ้นกันนะครับผมผมก็ดีใจเหมือนกันนะครับผมสำหรับ อ่าอีกสายหนึ่งนะครับผมที่ผมกำลังจะหัดเล่นนะครับผมนอกจากบูลลี่ไซส์ เอ็กซ์ แอล แล้วก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล แล้วนะครับผมก็ผมลองหัดเลี้ยงนะครับผมสาย เล็กสั้นตันเตี้ยบ้างนะครับผมสำหรับ เอ็กโซติกบูลลี่ นะครับก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับผมสไตล์นี้นะครับผมก็ทางคอกนะครับผมก็มีนะครับผมก็มีนะครับผมก็อีกไม่กี่เดือนนะครับผมก็จะเห็นเด็กๆนะครับผมเห็นเด็กๆแล้วนะครับผมสำหรับลูกมินาโกะนะครับผม ก็ทั้งหมดผมแพลนไว้หมดแล้วนะครับผมว่าผมจะผสมที่ไหนนะครับผมแล้วก็สไตล์ไหนนะครับผมมุมขาอะไรยังไงนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมขอตัวล้างกรงนะครับผมเตรียมตัวรอมินาโกะก่อนนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปิดตัวนะครับผมอย่างเป็นทางการนะครับผมสำหรับมินาโกะนะครับผมให้ดูคลิปวิดีโอแบบชัดๆกันไปเลยนะครับผมทุกมุมนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับผมไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็มาแชร์แล้วก็แบ่งปันกันไปนะครับผม ถ้า พี่ๆน้องๆนะครับผมที่ชื่นชอบในสไตล์นี้นะครับผม หรือว่าพันธุ์อื่นๆนะครับผมที่ ค่าค่าตัวนะครับหรือว่าสินสอดมันสูงไปนะครับผม ผมให้ผมให้รออดใจรออีกนิดนึงนะครับผมก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับผมเก็บไปเรื่อยเก็บไปเรื่อยแล้วก็ พอถึงวันนะครับผมเราจะได้ สมดั่งใจแน่นอนนะครับผมพอมันโตมานะครับผมเราก็ไม่เสียใจนะครับผมเพราะว่า สุนัขนะครับผมจะอยู่กับเราไปเป็นสิบ สิบปีนะครับผมเป็นสิบปีเป็นสิบกว่าปีเลยนะครับผมถ้าเลี้ยงดีๆนะครับดังนั้นก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับใครที่จะคิดเลี้ยงนะครับผมก็ศึกษานะครับผมสาย ที่เราคิดจะเลี้ยงนะครับผมเพราะว่ามันมีหลายสายมากนะครับผมสำหรับ เหล่าของพันธุ์พวกนี้นะครับก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับผมไม่มีอะไรแล้วนะครับผมฝากกดไลค์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตาม แล้วก็ที่สำคัญนะครับผมฝากกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำ อี พี ต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับผมไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ มินาโกะมินาโกะ